นะครับลุงพลป้าแตนนี่ก็ตอนนี้ก็ลุงพลยังอยู่ในคุกอยู่ นะครับสิ่งที่ลุงพลควรจะทำตอนนี้ก็คือไงทำอย่างไรจะได้ประกันตัว นะบอกตามตรงนะครับยาก นะครับยากนะครับอย่าไปวิ่งเต้นอย่าไปอะไรนะครับเพราะว่าคดีพวกเนี้ย นะลุงพลป้าแตนเนี่ยมี FC มีเงินเยอะคนก็ไปเสนอนะครับนะคนก็จะไปเสนอว่าให้วิ่งเต้นนะครับรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่รู้จักคนนั้นคนนี้อย่าไปเชื่อ นะก็ฝากป้าแตนนะครับอย่าไปเชื่อนะครับว่าไอ้ประเภทวิ่งเต้นประกันตัวเนี่ยเป็นเรื่องหลอกลวง นะครับในวงการทนายวงการทนายเนี่ยบางคนไม่ทำอะไรเลยครับ รับเคลียร์รับวิ่งเต้นประกันอย่างเดียว นะครับบางคนเนี่ย5 ล้าน10 ล้านไม่ต้องว่าความเลย ไม่ต้องให้คำปรึกษากฎหมายนะครับรับเคลียร์อ้างวันนี้เอาไปจ่ายตำรวจจ่ายอัยการจ่ายผู้พิพากษาจ่ายนักการเมืองนะครับเสียไป5 ล้าน10 ล้านเรื่องประกันตัวเยอะแยะ นะครับ นะฮะเข้าใจนะเพราะฉะนั้นนี่ก็อย่าไปหลงเชื่อเรื่องการยื่นประกันตัวแล้ววิ่งเต้นได้ นะครับบางคน5 ล้าน10 ล้าน โดนหลอกเรื่องประกันตัวเยอะมากเลยเอาไปจ่ายผู้พิพากษาอัยการไม่มีนะครับ ผู้พิพากษาอัยการที่เป็นข่าวบางคน ทั้งผู้พิพากษาทั้งอัยการทั้งตำรวจใครไปยุ่งเรื่องพวกนี้ถูกไล่ออกจากราชการหมด เป็นไปไม่ได้คดีดังขนาดนี้ไม่ต้องวิ่งต้องเต้นเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวัง อย่าไปหลงเชื่อนะ หลอกวิ่งเต้นประกันตัวลุงพลอะไรเนี่ยป้าแตนอย่าไปหลงเชื่อเชื่อผม อันที่สองคดีความเนี่ย แพ้มาสองศาลแล้วการจะต่อสู้คดีในชั้นฎีกาเนี่ยเป็นเรื่องยาก นะครับอันนี้ต้องยอมรับเป็นเรื่องยากเพราะแพ้มาสองศาล นะครับเป็นเรื่องยาก นะในการที่จะชนะคดีถ้าดูไม่ไหวก็ยอมหมอบไปติดคุกไป10 ปีก็ออกแล้ว นะครับทำตัวดีๆเดี๋ยวก็ออกนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากสู้ถามว่ามีโอกาสสู้ไหมมีแต่น้อยมาก แพ้สองศาลนี่ลำบากอ่ะ ผ่านผู้พิพากษามาแล้ว5 คนแล้ว ก็ไปศาลฎีกาก็อีก3 ปีนะครับนะอย่างที่ผมเรียนแล้วครับลุงพลจะชนะคดีได้นะครับก็คือต้องต่อสู้ว่า นะครับนะไม่ได้กระทำความผิด ไม่มีประจักษ์พยานคดีมีข้อสงสัยตามสมควรนะครับเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยที่จะสู้ได้